เป็นเวลานับร้อยปีที่ผู้คนได้ลงไปสำรวจใต้มหาสมุทรใน มายคราฟ เพื่อหาคำตอบที่ตัวเกมซ่อนเอาไว้ และใครกันแน่ที่เป็นคนทำลายเรือลำนี้ อีกทั้งศิลาใต้มหาสมุทรมีชีวิตอยู่จริง ๆ หรือเปล่า และอะไรกันแน่ที่แอบอยู่ใต้มหาสมุทรใน มายคราฟ หากพร้อมที่จะไปหาคำตอบกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กันมาคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ และถ้าใครคิดว่าใต้มหาสมุทรจะต้องมีสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติอยู่อย่างแน่นอน เขียนหนึ่งมาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วไปดูกันเลย เริ่มด้วยซากเรือใน มายคราฟ ที่มันอับปางด้วยเหตุผลธรรมชาติ หรือจริงๆ แล้วมีบางสิ่งบางอย่างมาโจมตีแล้วทำลายมันกันแน่ แต่เอาจริงๆนะว่าถ้าเกิดตำนานมันเป็นความจริงอย่างแน่นอนเนี่ยมันจะต้องมีหลักฐานที่อยู่รอบจุดเกิดเหตุใช่ปะเหมือนในชีวิตจริงอ่ะซึ่งเรื่องแรกจะเป็นเกี่ยวกับเรืออับปางใน มายคราฟ ถ้าเกิดว่าคุณดำน้ำลงมาเนี่ยจะเห็นเป็นเรืออยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเรือนี้เนี่ยมันอับปางมานานมากกว่าหลายร้อยปีแล้วอะซึ่งอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังจะหมดอากาศหายใจเลยจำเป็นที่จะต้องมีประตูนะครับเพราะว่าประตูมันสามารถวางใต้น้ำแล้ว มันจะทำการมีพื้นที่ช่วยอากาศหายใจได้แบบนี้นะครับ โอ้ my god ผมเกือบขาดอากาศหายใจตาย แต่ว่านะเรือลำนี้มันก็ดูไม่เหมือนจะมีหลักฐานอะไรเลยแต่ผมขอลองสำรวจรอบเรือดูก่อนนะครับ แต่เอาจริงๆนะผมว่ามันก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดคุณดูตรงนี้ใช่ปะเรือมันอับปางแล้วมันก็เหมือนจะมีเส้นแบ่งตรงกลาง ซึ่งเหมือนเป็นเอ่อมือมนุษย์ใต้น้ำกำลังดึงเรือลงมา มันเป็นแบบเหมือนรอยล่องนิ้วมือเลยใช่ปะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรือมันก็ไม่มีเสาด้วยอะเพราะว่าเรือปกติมันควรจะมีเสาใช่ปะถ้าเกิดเรือมันอับปางจริงๆเนี่ยมันอับปางลงมาเป็นแนวตั้งแบบนี้เสาก็ไม่ควรจะหักหรือเปล่า แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่แหละพวกคุณคิดว่าเรือนี้มันอับปางด้วยเหตุผลธรรมชาติหรืออับปางด้วยเพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างใต้น้ำดึงมันลงมา ช่วยออกความคิดเห็นให้ผมหน่อยนะครับแต่ว่าถึงยังไงก็ตามเนี่ยเราไปดูของสมบัติใต้เรือกันหน่อยดีกว่าว่ามีของอะไรหรือเปล่า ซึ่งในกล่องแรกก็เหมือนจะเป็นของปกติที่เราสามารถหาได้ทั่วไปในซากเรือก็คือถ่านและก็ของใช้ทั่วไปสำหรับมนุษย์ แต่เอาจริงๆผมก็สงสัยนะว่าทำไมเรือที่อับปางเนี่ยมันยังจะหลงเหลือซากของที่แบบเคยอยู่บนเรือนี้มาก่อนด้วยหรือว่าเรือนี้จริง ๆ แล้วมันมีเอาไว้ให้สิ่งบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่ไม่ใช่มนุษย์อย่างนั้นหรอ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเลยอะผมว่าเราจะต้องข้ามอะไรบางสิ่งบางอย่างไปอย่างแน่เลยอะเพราะว่าเรืออับปางเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่รูปแบบเดียวใช่ไหมล่ะมันมีมากกว่าแบบหลายรูปแบบมากเลยผมก็จำไม่ค่อยได้ด้วยสิแล้วบางรูปแบบเนี่ยเสาเรือก็ยังคงอยู่อยู่ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเลยผมจึงจำเป็นที่จะต้องไปหาข้อมูลเกี่ยวกับซากเรืออับปางเพิ่มเติมอย่างนั้นหรอ ผมจึงออกเดินเรือรอบโลก และศึกษาทุกซากเรือใน มายคราฟ เท่าที่จะเป็นไปได้ และนี่ก็คือซากเรือลำดับที่ เจ็ด ซึ่งเป็นซากเรือหนึ่งในซากเรือที่ดู ทรุดโทรมพังทลายมากที่สุดนะครับจากที่พวกคุณดูเนี่ยมันยังดูไม่ค่อยมีความเป็นเรือหลงเหลืออยู่เลยใช่ปะแต่ว่าซากเรือนี้เนี่ยผมสันนิษฐานว่ามันอาจจะถูกกรงเล็บของบางสิ่งบางอย่างขูดทำลายมันเพื่อแยกท่อนหน้ากับท่อนหลังออกจากกันเว้ยซึ่งถ้าเกิดสิ่งนี้เป็นความจริงเนี่ยซากเรืออันแรกที่เราไปเจอก็อาจจะเป็นความจริงด้วยเช่นกันเพราะว่าตรงกลางเรือมันก็มีร่องรอยเหมือนซากกรงเล็บอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราดูรอบๆของซากเรือนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติเลยนอกจากดีไซน์ของซากเรือนี้แต่ผมว่าสมบัติเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตำนานนี้เท่าไหร่แต่มีหนึ่งสิ่งที่ผมคิดเหมือนกันก็คือสิ่งสิ่งนี้ผมอาจจะไม่ใช่คนแรกที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับซากเรืออันนี้ก็ได้มันอาจจะมีคนอื่นบนอินเทอร์เน็ตตั้งเกี่ยวกับคำถามซากเรือนี้เหมือนกันผมอาจจะจำเป็นที่จะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมบนอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับผมจึงเริ่มศึกษาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมเพื่อหาคำตอบว่าทำไมซากเรือทุกอันใน Minecraft ถึงถูกทำลายผมจะต้องหาคำตอบนี้ให้ได้และผมก็ได้ไปเจอเว็บไซต์นี้เว็บไซต์มานะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ของแฮกเกอร์ซึ่งดูเหมือนเขาจะเกลียดโมแจงมากๆเลยอะดูดิโมแจงโกหกเรามาเป็นปีๆแล้วอะซึ่งนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นที่ยังไม่ถูกเผยแพร่ของ Minecraft แต่ว่าเวอร์ชั่นนี้มันจะมีเพียงแค่คนที่ยศสูงๆใน Minecraft เขาสามารถครอบครองไฟล์นี้ได้แต่ว่าทำไมแฮกเกอร์คนนี้เขาถึงมีไฟล์นี้ล่ะหรือว่าไฟล์อันนี้มันอาจจะเป็นไฟล์ไวรัสก็ได้นะแต่มีหนึ่งสิ่งที่เตะตาของผมก็คือมันเป็นเวอร์ชั่นที่เคยทดสอบเกี่ยวกับระบบใต้น้ำของ Minecraft และมันก็มีซากเรือแต่ว่ามันมันไม่ใช่ซากเรือมันยังคงเป็นเรือที่ยังไม่ถูกทำลายมาก่อนซึ่งมันเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญมากๆเลยนะครับแต่ว่าผมกังวลมากเลยอะว่าไฟล์นี้มันจะต้องมีไวรัสอยู่แน่ๆเลยฉะนั้นเนี่ยพวกคุณช่วยกดไลค์มาเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับก่อนที่คอมผมจะโดนไวรัสกินแต่ไม่เป็นไรเพื่อคนดูผมทำได้เรากดดาวน์โหลดกันไปเลยดีกว่าผมจึงจำเป็นที่จะต้องปิดแอนตี้ไวรัสและเปิดตัวเกมที่ได้มาจากแฮกเกอร์หวังว่าผมจะไม่โดนแฮกซะเองนะ มันได้ผลแล้วเนี่ยผมถูก spawn เข้ามาในโลกซึ่งเอ่อทำไมโลกมันถึงกลายเป็นแบบนี้อ่ะมันทั้งโลกกลายเป็นน้ำหมดเลยอ่ะหรือว่ามันอาจจะเป็นเวอร์ชันทดลองซึ่งเขาทดลองเกี่ยวกับระบบน้ำจึงไม่จำเป็นที่จะต้องมีระบบพื้นดินก็ได้เออก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่านะแต่ว่า โอ้ my god ซึ่งนี่คือซากเรือของจริงก่อนถูกทำลายอย่างแน่เลยอ่ะหรือว่าแฮกเกอร์คนนั้นเขาอาจจะพูดจริงๆก็ได้นะซึ่งผมว่านะหลักฐานชิ้นนี้เนี่ยเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญอย่างแน่นอน เดี๋ยวนะทำไมเรือมันถึงมี glowstone ด้วยอ่ะแต่เอาจริงๆผมก็ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้หรอกนะเพราะว่า glowstone มันเป็นบล็อกที่สามารถหามาได้จาก Nether และในอัปเดตใหม่มันก็ไม่ได้มี glowstone อยู่บนเรือด้วยนะหรือว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่แปลกไปหรือเปล่าแต่ก็ไม่เป็นไรเราลองเข้าไปสำรวจข้างในเรือกันเลยดีกว่านะครับและข้างในเรือนี้มันก็ดูสมบูรณ์มากเลยนะครับดูแบบดูน่าอยู่อาศัยอ่ะดูดิมีไฟ มีกล่องไว้เก็บของแล้วก็มีห้องส่วนตัวด้วยนะครับแล้วทำไม Minecraft ถึงไม่ทำเรือแบบนี้ออกมาให้สามารถขี่ได้จริงๆหรือจะต้องมีแบบโจรสลัดอยู่ในเกม Minecraft ด้วยแต่ว่าทำไมถึงกลับกันกับทำเป็นซากเรือออกมาล่ะดูดิตรงข้างบนก็นี้ก็มีห้องโถงขนาดใหญ่แล้วก็มีกล่องอีกแล้วนะครับดูสมบูรณ์แบบมากจริงๆและคำถามของผมก็เหมือนเดิมว่าทำไมถึงไม่ทำแบบเวอร์ชันนี้ออกมาทำไมถึงต้องทำเป็นซากเรือออกมาด้วยอ่ะเพราะว่ามันก็ดูเหมือนว่ามนุษย์จะสามารถอาศัยอยู่บนเรือนี้ได้จริงๆนะเนี่ยลองจินตนาการภาพดูว่าคุณนั่งขับเรือแล้วก็ชมวิวทะเลไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนะทำไมถึงแตงกวาทะเลมันถึงหายไปล่ะเพราะว่าจากเดิมเนี่ยตรงข้างล่างนี้มันเคยมีแตงกวาทะเลอยู่แล้วมันเป็นพืชชนิดหนึ่งที่สามารถให้แสงออกมาได้จากตัวมันเองและมันก็หายไปแล้วว่าทำให้ท้องทะเลมันดูมืดมากเลยอะหรือว่ามันจะมีผมก็ไม่ค่อยอยากเดี๋ยวผมจะผมจะผมก็ไม่ได้อยากจะคิดหรอกนะว่ามันจะมีตัวบางสิ่งบางอย่างที่แบบกินแตงกวาทะเลออกไปอะ มันแปลกเกินไปหรือเปล่าอ่ะเพราะว่าแตงกวาทะเลปกติมันก็อยู่ของมันดีๆแล้วทำไมมันถึงหายไปด้วยอ่ะเดี๋ยวนะเออผมจำได้ว่าข้างหน้าเรือนี้มันเคยมี glowstone อยู่มาก่อนแล้วมันก็หายไปเดี๋ยวนะตรงนี้ก็เหมือนกันว่ามันเคยมีคบเพลิงอยู่แล้วมันก็หายไปเหมือนกันอ่ะแล้วก็ เสาเรือเสาเรือมันก็หักมันเกิดแบบนี้ขึ้นได้ยังไงอ่ะผมเพิ่งละสายตาไม่นานเองนะเพราะว่าผมลงไปสำรวจใต้ทะเลแล้วก็ตายแล้วก็กลับขึ้นมาทุกอย่างบนเรือมันก็ดูพังไปหมดแม้กระทั่งเสาเรือหรือตัวเรือมันเองแล้วก็ หรือว่าโคมไฟ glowstone แล้วก็แตงกวาทะเลมันหายไปเพราะว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ใต้น้ำแล้วมันไม่ชอบแสงไฟเออจริงด้วยหรือแม้กระทั่งไม่ชอบให้ผู้คนมาละลานตัวมันด้วยอ่ะ และก็ถ้าเกิดสิ่งนั้นมันกลายเป็นความจริงเนี่ยผมคิดว่าจะล่อปีศาจตัวเมื่อกี้ออกมาด้วยแสงไฟยังไงล่ะเราจะมันฉลาดสุดๆไปเลยโอเคเดี๋ยวขอไปตามหาแสงไฟก่อนนะครับดังนั้นผมจึงวางคบเพลิงล้อมรอบเรือเพียงเท่านี้ตัวล่อของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดเจ้าปีศาจตัวนั้นมันเกลียดแสงจริงๆเนี่ยยังไงมันก็ต้องออกมาอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณดูเรือของผมเนี่ยมันเต็มไปด้วยแสงไฟเลยเว้ยและด้านนี้ก็เหมือนกันก็เต็มไปด้วยแสงไฟเหมือนกันนะครับผมใช้เวลาในการสร้างแสงไฟโคตรนานเลยอะแต่ว่านะมันก็ไม่ได้เห็นมีเจ้าปีศาจตัวอะไรโผล่ออกมาเลยอะถ้าเกิดพวกคุณเห็นระหว่างถ้าเกิดผมมองไปเนี่ยพวกคุณเห็นช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็มองไม่เห็นอะไรเลยอะตอนนี้อะเฮ้ยเดี๋ยวนะผมได้ยินเสียงอะไรใต้เรือเลยอะมันเสียงเหมือนเออพวกคุณลองฟังดูดีๆนะครับเสียงเหมือนน้ำฟองน้ำเลยอะแล้วมันเสียงมาจากใต้เรือผมเหรอเนี่ยโอ้ยช่วยด้วยเรือผมพังแล้วผมผมต้องหนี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 มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ my god มันคือปีศาจใต้เนี่ยตอนเลยช่วยด้วยหนีหนีหนีไปเลยไปแล้ วดูคลิปนี้ให้จบเพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับปีศาจราชินีแห่งท้องมหาสมุทรและระหว่างนั้นผู้คนส่วนใหญ่เชื่อกันว่าจุดที่ลึกที่สุดของใต้ท้องทะเลมหาสมุทรใน Minecraft คือ วาย สี่สิบห้า ซึ่งก็เป็นความจริงจนกระทั่งมีชายคนหนึ่งค้นพบอุโมงค์เจาะลึกไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดและชายคนที่ค้นพบเรื่องนี้ก็หายสาบสูญไปตลอดกาลโดยไม่ทราบสาเหตุสาม สาม แปดและนี่คือ seed ทั้งหมดที่เขาบอกว่าจะเจอหลุมขนาดลึกนะครับลองเอาไปเล่นตามกันได้นะครับและก็ต้องปิดการใช้คำสั่งอย่างแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดผมเปิดเดี๋ยวก็อาจจะแอบสามารถโกงได้ฉะนั้นเนี่ยผมปิดแล้วคลิปนี้จึงเป็นความจริงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับและระหว่างนี้เราก็ต้องรอโหลดเข้าโลกไปซึ่งเอ่อผมก็ถูก spawn มาที่ทะเลทรายอย่างนั้นเหรอโอเคค่อนข้างอาจจะได้ผลนะครับเพราะว่าถ้าเกิดผมฟาร์มของเสร็จผมก็สามารถลงไปสำรวจมหาสมุทรได้เลยฉะนั้นเนี่ยผมจำเป็นที่จะต้องไปฟาร์มของให้ครบเซตกันก่อนนะครับโอเค ดังนั้นผมก็ฟาร์มของให้ได้มากที่สุดและออกเดินทางสำรวจและตอนนี้ของในตัวผมก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจึงจำเป็นที่จะต้องออกเดินเรือหาสมบัติก่อนเออ ผมเจอโลมาถ้าเกิดเผื่อใครไม่รู้นะครับผมเอาเนื้อปลาชนิดไหนก็ได้เนี่ยนำไปให้โลมาแล้วจากนั้นโลมาก็จะนำพาเราไปสู่ขุมสมบัติที่ใกล้เราที่สุดนะครับผมเอาเอาขนมให้โลมาเลยเอาปลาให้โลมาโอเค เดี๋ยวกลับขึ้นเรือกันเลยดีกว่าแล้วหวังว่าโลมาจะนำพาเราไปสู่จุดที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรนะครับเพราะว่าโลมามันจมูกดีมากๆและสายตาก็ดีอีกทั้งมันก็ฉลาดเหมือนกันเนี่ยแล้วมันก็จะพาเราไปสู่ เดี๋ยวนะโลมามันหายไปไหนแล้วก็รวมไปถึงเรือของผมมันก็หายไปแล้วก็ โลมามันนำผมมาที่ซากเรืออย่างนั้นเหรอหรือว่าแถวๆนี้มันอาจจะมีหลุมก็ได้ เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันคือหลุมอันนี้เดี๋ยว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 มันอาจจะใช่หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจริงเหรอ ไม่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องกลับขึ้นไปข้างบนก่อนเดี๋ยวผมจะตายเดี๋ยวผมจะตายไม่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 ผมต้องกลับขึ้นไปข้างบนกลับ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 เร็ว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 อย่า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 ตายขอร้องอย่าตายอย่าตายไป โอ้ my god ผมเกือบได้แล้วขึ้นมาตอนนี้มันก็เป็นตอนกลางคืนแล้วอย่างนั้นเหรอ โอเคผมคงต้องเอาน้ำยาหายใจใต้น้ำและก็กินแล้วก็ลงไปสำรวจใต้นี้กันเลยดีกว่านะครับมันอาจจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวมากๆเลยอะเพราะว่าตอนเมื่อกี้โลมามันก็เข้ามาสำรวจใกล้ๆบริเวณนี้แล้วมันก็ตายจากไปแม้กระทั่งเรือของผมก็เหมือนกันแล้วก็ ทำไมมันถึงมีบ้านอยู่ข้างใต้นี้อะ มาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ข้างในนี้เหมือนผมจะได้ยินเสียงเป็นซอมบี้เลยอ่ะแต่ก็ไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรโมเมื่อ เมื่อกี้ผมโดน damage อะไรอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะและในบ้านนี้มันก็ดูเหมือนบ้านปกติแต่อยู่ใต้น้ำเลยทำไมทำไมมาถึงอยู่ใต้น้ำได้อ่ะซึ่งใต้น้ำนี้มันลึกขนาดไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยลองกด เอฟ สาม ดูสิ ทำไมปุ่ม เอฟ สาม ผมมาถึงกลายเป็นเทคบักๆอะไรแบบนี้ไม่รู้ด้วยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ ผมได้ยินเสียงซอมบี้อยู่แถวๆนี้เลยอ่ะพวกคุณได้ยินปะถ้าเกิดได้ยินผมก็คอมเมนต์ให้บอกผมด้วยนะครับเพราะว่าผมได้ยินเหมือนกันเลยอ่ะแล้วก็ อ๋อโอ้ เหมือนว่าผมได้ยินเสียงอื่นนอกจากเสียงซอมบี้มันอยู่ทางนี้เลยอ่ะมันเป็นเสียงแปลกๆเหมือนกับอ่ะ อ่ะ อ่าตรงนี้มันมันมันไม่มีทางมันไม่มีทางเป็นฟองอากาศอย่างแน่นอนพวกคุณเห็นตรงข้างหน้าเหมือนกันปะมันเหมือนไม่ใช่ฟองอากาศมันเหมือนเป็นตาของใครไม่รู้เลยอะซึ่งมัน มันหายไป อ่ามันหายไปทางนี้อะและข้างหน้านี้มันก็เป็นทางอุโมงค์ซึ่งนำไปสู่ห้องอีกห้องหนึ่งที่เป็นเสาหลายต้นอยู่รอบๆกันและตรงกลางก็มีเป็น หรือว่าห้องนี้มันเป็นขุมทรัพย์อย่างแน่นอนเลยอะเพราะว่ามันมีกล่องด้วยพวกคุณเห็นปะเออเราเราลองไปเปิดกล่องกันเลยดีกว่าและในกล่องมันก็มีเป็นหนังสืออย่างนั้นเหรอแล้วหนังสือมันจะไปเป็นขุมทรัพย์ได้ยังไงอะ ขุมทรัพย์ไม่ใช่ของแกที่จะต้องตามหา เดี๋ยวนะทำไมหนังสือมันเป็นที่พูดอย่างนั้นอ่ะทำไมบอกว่าขุมทรัพย์ไม่ใช่ของผมแล้วก็อุ้ยอุ้ยผมจมน้ำอ๋อผมจมน้ำแล้วก็จอผมกระพริบแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะช่วยด้วยผมจะออกออกไปได้ผมจะตายผมจะตายต้องกินก็ต้องกิน ผมพยายามจะกินน้ำยาหายใจใต้น้ำแล้วจากนั้นผมก็ตายไปเลยอ่ะอย่าบอกนะว่าตำนานนี้เป็นความจริงหรอและหากคุณคิดว่านั่นคือกับดักแสดงว่าโมแจงจะต้องเป็นคนสร้างสัตว์ประหลาดที่แอบอยู่ใต้บล็อกทะเลลึกออกมาจริงๆหรอเอ้ยทำไมฟ้าต้องผ่าฝนต้องตกตอนที่ผมจะอัดคลิปด้วยอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกไหนๆคลิปนี้ก็เป็นคลิปผีละเรามาทดลองตำนานอย่างต่อไปกันเลยดีกว่าซึ่งผู้เล่นส่วนใหญ่เขาบอกว่าเกม Minecraft มีไอเทมหนึ่งก็คือบล็อกศิลาก็ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าบล็อกนี้มัน craft ยังไงเลยอ่ะอาจจะ craft แบบนี้หรือเปล่า โอเคครับแบบนี้จริงๆด้วยและมีหลายคนเชื่อว่าบล็อกนี้เนี่ยเป็นบล็อกของสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายอาศัยอยู่ข้างในบล็อกนี้นะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอกว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่าฉะนั้นเนี่ยเรามาลองสร้างศิลากันใต้น้ำกันเลยดีกว่านะครับแต่ผมจะบอกกันนะว่าคุณสมบัติของศิลาเนี่ยมันสามารถช่วยให้เราได้ buff ใต้น้ำได้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็น item item ชนิดหนึ่งที่ดีมากๆแต่หลายคนก็ยังคงเข้าใจผิดว่ามันเป็นสิ่งชั่วร้ายอย่างนั้นหรอแต่ผมก็ไม่ไม่เชื่อขนาดนั้นหรอกเรามาลองสร้างกันเลยดีกว่าโอเคและอีกอย่างหนึ่งเลยความสามารถของไอ้เจ้าศิลานี้ก็เหมือนเบคอนเลยนะครับซึ่งสามารถทำให้เราได้ buff ต่างๆซึ่งดีมากๆเลยอะโอเครู้นี่ไงเสร็จแล้วเป็นไงเราได้ buff มาแล้วนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยแน่ใจอุ้ยตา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 ยอุ้ยไม่ตายแล้วมันสามารถทำให้เราหายใจใต้น้ำได้โคตรดีเลยอะแต่ว่า พวกคุณลองฟังศิลาดูดีๆนะครับมันเป็นเหมือนเสียงหัวใจเต้นเลยอะและข้างในนี้มันก็ เหมือนจะมี เอฟเฟกต์รอบๆเลยอะถ้าเกิดพวกคุณดูดีๆมันเป็นเหมือนลูกศิลาเหมือนกันแต่ว่ามันมีดวงตาสีแดงๆอยู่ตรงกลางพวกคุณเห็นไหมลองดูดีๆนะครับหรือว่าอีกอย่างนึงเนี่ยมันมีเสียงหัวใจด้วยใช่ปะนั่นหมายความว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตจริงๆและถ้าเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยเราก็อาจที่จะสามารถฆ่ามันได้หรือเปล่างั้นผมมาลองฆ่าเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับอุ้ยทำไมตรงนี้มันหายไปอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นโอเคโอเคนี่ไงมันมีตาจริงๆด้วยและก็ถ้าเกิดเราตีมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นและถ้าเกิดผมฆ่าโดยการทุบมันก็จะ อ๋อ เดี๋ยวนะผมทุบและผมก็ตายเลยอย่างนั้นหรอและก็ถึงเวลาสำหรับปีศาจราชินีแห่งท้องทะเลมหาสมุทรแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยผมจะต้องหนีโอ้ยช่วยด้วยผมโดนดูดไปไหนเนี่ยเอ้ยแต่ผมลืมไปผมมีทอดดีกว่างั้นเอาไปกิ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 น แต่ทำไมผมถึงตายล่ะเนี่ยผมให้ทอชมาไปกินแล้วไม่ใช่หรอ